อ่ะ นี่เข้ามาอีกแล้วนี่ ลูกไก่ถึงได้หายหมดนี่ นี่เพิ่งเอาลงไปเมื่อวันก่อน สี่ห้าสี่ตัว หายเรียบ เนี่ย นี่เมื่อกี้มันเข้ามันมุดตัวนี้นี่ทะลุตัวนี้ขาดตรงนี้อีกแล้ว นี่น้าก็บ่นเนี่ยผมเสียหมดแล้วนี่รั้วพังหมดแล้วผมขี้เกียจทำแล้วนี่ นี่นาเลือเป็ดกี่ตัวนี่ <laughs> นี่บอกว่า มีสิบแล้วสิบเอ็ดตัว นี่เหลืออยู่เก้าตัวแล้วของตัวเองก็หมดเหมือนกัน อืม นาบอกว่าให้ใครมาเอาก็มีแค่เอานี่ยืนบนถางป่าอยู่เนี่ย <laughs> ยืนบนถางป่าอยู่นี่ให้คนมาเอามีใครมาเอาแล้วหมามันนิสัยไม่ดีอะครับ เนี่ย ของเยเลยของเยเลยก็เกลี้ยงเหมือนกัน เราเองก็แย่จะเลี้ยงไปไม่รอดแล้วเนี่ยครับเพราะว่าไอหมาสองตัวเนี่ย เอาลูกไก่ลงมาก็หายเอาลูกเป็ดลงมาก็หาย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าเทวดาจะช่วย <coughs> เอาหมาสองตัวนี้ไป ไอ้คนเลี้ยงอ่ะไม่อยู่อ่ะ ใครเป็นคนเอามาเนาะ ฮะยาย ใครเป็นคนเอามา อ๋อหมาตัวนี้นี่นะบอกว่า หมาตัวตัวตัวสีขาวอ่ะ ไอตัวสีขาวอ่ะตัวแสบ ตัวสีขาวอ่ะเขาเลี้ยง เลี้ยงอยู่ฝั่งนู้นหมู่บ้านนะแล้วเจ้าของเขาไม่อยู่มันมาอยู่ที่นี่พอมันมาอยู่ที่นี่มันก็มาไล่กินไก่เราเนี่ย อ๋อนี่นะบอกว่าเอามาจากวัดด้วย หมาเอามาจากวัดน่าจะนิสัยดีนะ มีเออ หมานี่นะบอกว่า หมาเอามาหมาเอามาจากวัดนี่น่าจะมีศีลธรรมนะ นี่มาไล่กินไก่กินเป็ดชาวบ้านไปทั่วนี่ดูตะข่ายพังหมดก็ พูดไปก็ไล่บอย นี่แม่ไก่ตัวนี้เพิ่งเอาลูกลงมาสี่ตัวนี่หายเรียบเลย ลูกเป็ดวันก่อนต้องขายให้คนอื่นไปนะครับเพราะว่าถ้าเปิดเอาลงมาก็ ไม่รอดเหมือนเดิมครับต้องให้คนอื่นเอาไปนะครับ หายหมด น้าก็บ่นไอ้เราก็แย่ <laughs> นี่สอบถามไปสอบถามมานี่รู้เลย หมานี่มาจากวัดลำดวนนะครับ เอ๊ะหมามาจากวัดน่าจะนิสัยดีนะผมว่าเนี่ย นะแม่ไก่ก็ดุดุ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรวุ่นวายไปหมด นะ แม่ไก่ก็เข้ามาในเนี้ยแล้วก็มาเตะลูกไก่มาแย่งอาหารทางที่เปิดให้กินเหมือนกัน แม่ไก่ก็พอแม่ไก่นั่นน่ะ นี่มาอยู่จนเป็นเจ้าถิ่นแล้วนี่ นั่นเห็นไหมครับนี่ครับ เอาอีกแล้วนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับเลี้ยงไม่ได้ให้ไคโตซานก็จะเป็นแบบนี้ครับ เผลอไม่ได้เลย พูดแป๊บๆ <laughs> พูดแป๊บๆเอง นั่นเอาอีกแล้ว นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับเลี้ยงไม่ได้ใช้ไคโตซานนี่เหนื่อยมาก ถ้าผมใช้ไคโตซานมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ เขาจะอารมณ์ดีเขาจะไม่ไม่ตีกันไม่จิกไม่ไล่กัน นะครับแต่ก็มีบ้างไม่ใช่ว่าไม่มีก็คือมีบ้างแต่ว่ามันส่วนน้อยอันนี้ทุกวันเลยแบบวันหนึ่งนี่ คอยจ้องวิ่งมาแยก อ่ะช่วงเช้าก็ให้ปลายข้าวก่อนนะครับ ช่วงนี้ กำลังฝึกให้กินอาหารมื้อเดียวนะครับแต่ว่าเราจะให้อดอาหารมื้อเช้าเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไก่เราเคยให้กิน อ่าสองมื้อมื้อเช้ากับมื้อเย็นเนาะ ก็จะให้เขา ไม่ให้เขาเลยมื้อเช้าก็ ก็จะเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ออกไปหากินที่ไหนหากินไม่เป็นเลยนี่ครับ เขาจะหากินเฉพาะไอ้ตรงที่มันโล่งๆไอ้ที่ผมโรยข้าวปลายข้าวไว้ตรงป่า เนี่ย ในนาแปลงเนี่ยผมโรยปลายข้าวไว้ เยอะนะแล้วก็ตรงขอบตรงนั้นตรงขอบรั้ว ไอ้ตรงต้นยูคาผมผมก็โรยปลายข้าวไว้ ไม่มีใครไปเลย <laughs> ไม่มีใครไปเลย พอโรยตรงที่โล่งๆก็กินกันนี่ครับไก่ที่เราเลี้ยงนั่นไก่ป่ามาแล้ว ไก่ป่า ไก่ป่ามาอีกแล้ว ชาวกอนนี่วิ่งไล่จน ขาลีบ <laughs> วิ่งไล่ไก่ป่าจนขาแทบลีบคราวก่อนเนี่ย นั่นเสียงเขาครับ เนี่ย เขาชอบกินแต่ที่สบายสบาย ชอบแต่ที่สบายสบายที่ลำบากไม่ไปหรอก ที่โรยไว้กินอย่างเงี้ยคือ อาจะฝึก จะฝึกให้เขารู้จักหาอาหารนะครับมาแบบนั้นนะครับ ที่เอาไปข้าวมาโรยในป่าอย่างนี้นะครับ ในที่รกๆก็เพื่อฝึกให้เขาได้รู้จักค้นหาอาหาร ใช่แบบนี้ แบบนี้โอ้โห หากินแต่ที่โล่งๆมองเห็นง่าย แต่เดี๋ยวก็กินนะครับเดี๋ยวพอเขากินในตรงนี้หมดเดี๋ยวเขาก็ลงไปหานั่นแหละนะครับให้เขาหาทั้งวันอยู่ตรงนี้นะครับจะได้ไม่เข้าบ้าน บางตัวก็ไม่ออก เนี่ย แม่ไก่ เตะลูกไก่เสียขา ไปหลายตัวนะ ดุเดือดมากช่วงนี้ แต่ก็ยังว่าผมก็อยากเลี้ยงให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบระหว่างที่ผมใช้ไคโตซานกับไม่ได้ใช้นะครับมันจะแตกต่างกัน คือปีนี้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ พอหมดพอหมดคราวนั้นก็ไม่ได้ซื้อมาใช้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลอง เปรียบเทียบดูว่าที่ผมเลี้ยงแบบไคโตซานนะมันดูแบบ สงบเรียบร้อย อ่าเราก็ไม่เหนื่อย แต่พอเลี้ยงแบบไม่ใช้ไคโตซานก็ดูทีนี้ ไก่ เสียหายรายวันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นหมา ก็มีส่วนด้วย แม่ไก่ก็มีส่วนด้วยลูกไก่เรานี่โอ้โห แย่เลย วันก่อนนี่ เขามาหาไข่นี่รังตกเลยนะครับ มันขึ้นนะครับมันขึ้นจนรังตกเลยนะครับหมาพวกนี้นะครับ มันขึ้นมาเนี่ยครับ มันขึ้นเหยียบตรงนี้แล้วมันก็เอาขามาดึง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 แล้วก็หล่น มันฉลาดด้วยนะไอหมาวัดเนี่ย นี่เห็นไหมครับ แม่ไก่นี่รายวันเลยนะครับไม่ได้ใช้ไคโตซานนี่ข้างหนึ่งเปิดตาไม่ได้นี่ เราวิ่งแยกจนเหนื่อย อ่ะปล่อยมองเห็นข้างหนึ่ง เอาให้อยู่อย่างนี้ ดื้อ เป็ดก็มาไข่อีกแล้ว ทางนี้ล่ะ อืมเป็ดได้ไข่กี่ฟองเดี๋ยวดูก่อนหยีหนอ โอ้ได้เยอะทุกนี่ไข่เยอะนะ โอ้ แม่เผลอแป๊บเดียวมาแอบไข่อีกแล้ว ตรงนี้ไม่ไข่ ตรงนี้ อ้าวโอ้ โอ้ไข่อีกแล้ว นี่สามฟองอีกแล้ว เนี่ยไม่อยากให้ไข่ก็ไข่กัน งานเสียงกามาข้างบนเอาละครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ นี่ครับเริ่มฝึก ให้อาหารมื้อเดียวนะครับก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับก่อนเขาจะชินนะครับ แม่ไก่นี่พาลูกเข้าป่าอีกแล้ว แม่ไก่นี่มีลูกสองตัว เหลือตัวเดียวเนี่ยปลายข้าวโรยไว้ตรงขอบป่านี่เยอะนะครับตรงรั้วเนี่ย โรยไปเยอะนะไม่มีใครไปเลย